อ่ะแน่ฟัง
นั่นน่ะ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืม หูเสียงใครวะ เสียงใครวะ
นั่นน่ะ
เอ๊ะมิ่งตดให้ดมเด้ <laughs> มิ่งตดให้ดมเด้ อู้ อู้เสียงใครวะเสียงพี่เดือนเปล่า เสียงพี่เดือนเปล่า แม่หางดีแบบหัวใหญ่มากอะ ตัวเบลอเลยอะ <laughs> เอาหญ้าให้แม่หางดีกิน เอาหญ้าให้แม่หางดีกินหน่อย มิ่งกินไม่ได้หรอกลูก มิ่งกินไม่ได้หรอกครับ ผมยังฟันไม่ขึ้นไอผมฟันยังขึ้นไม่เยอะเลย กินได้แล้วเหรอฮะ กินได้แล้วเหรอ มิ่งกินได้แล้วเหรอลูกเออกินได้แล้วเหรอเนี่ยกินได้แล้วเหรอ อืม กินได้แล้วเหรอครับอ่า วาย ตูดตูดน้อยๆหน่อย ถูถูผมคันครับ เอ้ยคันหู คันหูจังเลย คันหูจังเลย อืมถูถู หืมเสียงใครวะ เสียงพี่ดาวติ เสียงพี่ดาวเหรอ แม่หางดี อืมกินได้ทั้งวันแม่หางดี กินได้แม่มิ่ง อ่ามิ่งกินได้ไหม มาแล้วมาแล้ว ช่างหน่อยช่างหน่อย ช่างหน่อย